ซับเหงื่อก่อนค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนอิจฉานะคะ
ขอบคุณครับ
ซีรีส์ใครๆก็อยากขึ้นมาละสิ ต้องบอกว่าโอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะที่ท่านได้มามอบความสุขให้กับเราอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหมคะที่ร่วมงานกับทางอีออน
ไม่ใช่ครับผม
อ่ะให้หายใจก่อนให้หายใจก่อน
ได้เลยครับได้เลยครับ
น่ารักมากเลยอ่ะขอเสียงกรี๊ดนิดนึงจะได้หายเหนื่อย สุดยอดมากนะคะ สำหรับงานนี้คืองาน AEON Thanks Day นะคะต้องบอกว่าท่านก็มามอบเป็นอีกหนึ่งความสุขนะคะรู้สึกไงบ้างคะวันนี้ที่มามอบความสุขเห็นแบบโหยคนเยอะมากเลย
ครับ ครับผมก็ ก่อนอื่นนะฮะต้องขอบคุณทุกๆคนที่มาให้การต้อนรับที่อบอุ่นและก็สนุกสนานไปด้วยกันนะครับหวังว่าวันนี้ทั้งคนดูทั้งเจ้าของงานนะฮะจะมีความสุขไปพร้อมๆกันที่ได้เจอผมครับผม
ค่ะ โอ้โห ตอบแบบนางงามถ้าเป็นนางงามก็ให้ที่หนึ่งไปเลยนะคะ <laughs> เอ๊ะยังไง ต้องบอกว่าเมื่อกี้ดูอยู่ข้างล่างยังไม่สะใจบอกว่าตอนนี้ขอดูอีกครั้งได้ไหม
อะไรนะฮะ
บอกว่าตอนนี้ขอดูอีกครั้งได้ไหม
ดูได้ครับผมถ้าเพื่ออีออนผมจัดให้ได้ แต่เสียงดังๆหน่อยได้ไหม
อยากดูอีกครั้งไหมคะ
ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหม
สุดยอด เดี๋ยวเผื่อจะเอาไปเต้นบ้างคืนนี้
โอ้ จะดีแหละครับ
<laughs> อ่ะขอดูอีกครั้งได้ไหมคะ
ครับผมอ่ะ1 2 3พอแล้วครับ
ละลายอ่ะบอกเลย <laughs> ท่านี้เกิดไปฝันหลายๆ ครั้งเลยนะคะคืนนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวถามนิดนึงนะคะเพราะว่างานนี้เนี่ยทางอีออนเขามีการส่งมอบความสุขนะคะด้วยการแบบมีของมาขายเพียบเลยอยากได้โทรศัพท์มือถือไหมคะ
ได้หมดครับผมเป็นคนไม่ค่อยปฏิเสธอะไรอยู่แล้วครับ
โอ้โห จักรยานยนต์ฮอนด้าก็มีนะคะเผื่อแบบรถติดอยากได้ไหมคะ
ได้หมดครับผม
อยากได้เหมือนกันทองล่ะคะทอง
ได้ครับ
ก็ได้เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้เดี๋ยวขนตู้เย็นกลับบ้านไปเลย
หมายถึงทองที่เป็นสร้อยหรือว่าเป็นที่สิ่งที่มีชีวิตครับทอง
ทองม้วน ทองอันนี้คือ
วัตถุไวยทองหรือว่าอะไร
อ๋อ เดี๋ยวก่อน ที่กรีดนี่คือโดนหรือว่ายังไงที่กรีดคือโดน <laughs> หลายๆคนบอกว่าโกรธเลยโกรธเลยที่เป็นทองคำโกรธใช่ไหมโกรธใช่ไหมแต่อภัยไหมอภัยไหม
ครับผม อย่าร้อนตัวครับไม่ได้พูดถึงครับ
อภัย พิธีกรยังแอบอยากกรีดเองเลยนะคะปกติถ้าหากว่าจะให้ท่านไปซื้อของแบบนี้อย่างเช่นซื้อทองหรือว่าซื้อแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบนี้ซื้อรถจักรยานยนต์นะคะรวมถึงมือถือด้วยจะใช้แบบพกเงินสดไปเลยไหมหรือว่าจะใช้เป็นบัตรเครดิต
ถ้าสำหรับผมตอนนี้นะฮะผมคงเดินเข้ามาที่อีออนแล้วก็มากรอนะฮะแล้วผมเชื่อว่าเขามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายใช่ไหมฮะ
ใช่เขาบอกว่าสมัครวันนี้เผลอๆแบบจับไปปุ๊บได้เป็น iPad mini ด้วยโทรศัพท์มือถือก็ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่คะชาร์จท่านไว้เลยนะคะ
ครับผม <laughs>
แต่ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเห็นท่านมามอบความสุขให้แล้วนะคะทางผู้บริหารจากทาง AEON เราก็เลยจะมีของที่ระลึกมอบให้นะคะในโอกาสนี้ค่ะดิฉันต้องขอเรียนเชิญนะคะคุณสิริพรตั้งใจรักการดีค่ะผู้อำนวยการภาคกรุงเทพใต้จากบริษัท AEON ธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนนะคะมีของที่ระลึกค่ะมอบให้กับท่านด้วยนะคะ ขอเสียงกรี๊ดด้วยค่ะท่านจะได้หายเหนื่อย โอ้โหเป็นกระเช้าผลไม้นะคะจะได้แบบสดชื่นหลังจากการส่งมอบความสุขให้กับทุกท่านตรงนี้นะคะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณสิริพรยังอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะคะในโอกาสนี้เดี๋ยวขอเรียนเชิญผู้บริหารนะคะจากทาง Imperial World สำโรงนะคะคุณโอรานกิจเลิศไพโรจน์นะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ Imperial World สำโรงค่ะให้เกียรติขึ้นมาถ่ายรูปบนเวทีด้วยนะคะรวมถึงค่ะ ท่านเจ้าของตัวแทนร้านค้าพันธมิตรจากทั้ง4ร้านด้วยนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีนะคะกับคุณฮั่นเดอะสตาร์รวมถึงกับผู้บริหารค่ะของทางบริษัท AEON ธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนด้วยนะคะ นี่คือการส่งมอบความสุขนะคะในงาน AEON Thanks Day 2014 ค่ะซึ่งต้องบอกว่าคือความสุขนะคะที่เราได้มอบให้กับทุกท่านหลังจากพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วก็ได้เต็มอิ่มนะคะกับคุณฮั่นเดอะสตาร์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวกดไลค์นะคะกดไลค์ โอเคค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณสิริพรยังอยู่กับเราต่อนะคะขอบคุณคุณโอลานรวมถึงจากสี่ร้านค้าพันธมิตรด้วยนะคะในโอกาสนี้ค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะผู้บริหารจากทาง AEON ค่ะและเจ้าหน้าที่จากทาง AEON ด้วยนะคะถ่ายรูปร่วมกับคุณสิริพรและคุณฮั่นด้วยค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นวันที่2ของการจัดงานงานของเรามีทั้งหมด7วันนะคะก็คือ22พฤษภาคมจนถึง28พฤษภาคมนั่นเองค่ะวันนี้ถือว่าเป็นวันเปิดงานแล้วก็ได้พบกับศิลปินดาราท่านแรกนั่นก็คือคุณฮั่นเดอะสตาร์นั่นเองค่ะ มีคอนเซปต์กดไลค์เช่นเดียวกันนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะคุณสิริพรนะคะรวมถึงผู้บริหารและเจ้าหน้าที่จากบริษัท AEON ธนาสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนทุกท่านด้วยนะคะ โอ้โหเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะ ทราบนะคะว่าตอนนี้ท่านมีผลงานมีอะไรให้เราแบบติดตามกันบ้างตอนนี้
ครับผมตอนนี้นะฮะก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตครับผม 10 Year of Love The Star in Concert นะฮะก็ในวันที่ 27 28 29 ทั้งหมด
ค่ะ
3 รอบครับผมตอนนี้ก็เริ่มซ้อมกันแล้ว แล้วก็มีซิทคอมนัดกับนัดครับผมก็เล่นอยู่ทุกวันอาทิตย์นะฮะเวลา 5 โมงก็ยังไงฝากด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับเร็วๆนี้อาจจะมีซิงเกิลใหม่มาร้องในงาน AEON อีกหรือเปล่านะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันครับผม
โอ้โห เผลอๆซิงเกิลมายังไม่ทันออกให้แบบดาวน์โหลดเลยร้องกันได้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเตรียมร้องไว้นะ
ครับผม
เดี๋ยวโอกาสหน้าอีออนนะคะจ้างอีกนะ แล้วก็เดี๋ยวมาร้องให้พวกเราฟังกันอีกนะคะตอนนี้ขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือดังๆนะคะขอบคุณค่ะฮั่นเดอะสตาร์ค่ะ
ครับผมครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่คืออีกหนึ่งความสุขนะคะ